เป็นหมอนวดควรใช้น้ำหอมไหม นะคะ มีการถกกันเยอะมาก ควรใช้ไม่ควรใช้นะคะ แล้วถ้าใช้จะใช้ยังไง วันนี้เราไม่ถกกับใครนะคะ ว่าควรใช้หรือไม่นะคะ แต่ตัวแม่อายเองนะคะ ตอบว่าควรควรใช้นะคะ แม่อายค่ะ เป็นเจ้าของ Bangkok Therapist Thai Massage อยู่ที่แฮมิลตันประเทศนิวซีแลนด์ แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำงานนวดอยู่นะคะ มีลูกค้าเยอะแยะมากลูกค้าประจำของเราของแม่อายเองนะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงว่าน้ำหอมควรใช้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับลูกค้า เราควรมีกลิ่นตัวที่สะอาดนะคะ คุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถูกแพงไม่ว่า แต่เมื่อซื้อมาแล้วจะทำอย่างไรให้คุ้มค่าแล้วดีต่อตัวเอง การใช้น้ำหอมนะคะ ดีกับตัวเองก่อนค่ะ กลิ่นนั้นจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น กลิ่นนั้นจะทำให้รู้สึกเรามีพลังนะคะ วันนี้มีแสงแดดเยอะเราจะใช้กลิ่นนี้นะ วันนี้อากาศอึมครึมนะ เราจะใช้กลิ่นนี้นะ วันนี้เราจะออกไปซื้อของข้างนอกเราจะใช้กลิ่นนี้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเช้ากลางวันเย็นเปลี่ยนคนละกลิ่นนะคะ ยกเว้นแต่ว่า วันนี้ไปงานปาร์ตี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดใช้กลิ่นนึงไปงานนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาบ้านละอาบน้ำอาบท่านอนอ่านหนังสือดื่มชาละนะคะ ใช้อีกกลิ่นหนึ่งเพื่อจะเข้านอนอันนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถจะทำได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อกี้นะคะ ตอนเช้ากลิ่นนี้ค่ะ หลังเที่ยงกินข้าวเสร็จละทำงานอีกกลิ่นหนึ่งอันนั้นก็ ไม่ค่อยเข้าท่านะคะ ไม่ค่อย นี่ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เหตุผลส่วนตัวก็คือ เฮ้ย อารมณ์เราจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่ารูปรสกลิ่นสีนะคะ จะเกี่ยวโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วย อ่ะ กลับมาถึงวิธีว่าเราจะใช้อย่างไรนะคะ เราใช้ครั้งเดียวเมื่อ หลังอาบน้ำ นะคะ คุณจะอาบน้ำตอนเช้า คุณจะอาบน้ำตอนค่ำนะคะ เมื่อเราเช็ดตัวหมาดแล้วลงบอดี้โลชั่นทันทีนะคะ ขณะที่ตัวเราหมาดนะคะ บางคนเช็ดใช้ผ้าขนตัวเช็ดเช็ดผิวแห้ง แห้งแล้วแห้งอีกนะคะ เช็ดแค่พอหมาดก็พอค่ะนะคะ แล้วลงบอดี้โลชั่นนะคะ น้ำเนี่ยจะช่วยให้ เรา นวดบอดี้โลชั่นเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเมื่อหลังจากที่เราลงบอดี้โลชั่นเสร็จแล้ว ก็ฉีดน้ำหอมค่ะ พรมทั่วตัว นะคะ จบ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนะคะเอาบอดี้โลชั่นอีกค่ะทาในจุดที่ชีพจรนะคะสองหูนะคะหลังหลังหูนี่ค่ะจุดชีพจรทาบอดี้โลชั่นเสร็จแล้วพรมจุ๊บจุ๊บนะคะน้ำหอมอ่ะบอดี้โลชั่นอีกทา ข้อมือสองข้าง แล้วก็น้ำหอมอีกจึ๊บจึ๊บนะคะต่อไปทาที่ ข้อพับค่ะนะคะบอดี้โลชั่นทาข้อพับจึ๊บจึ๊บน้ำหอมนะคะ ตรงนี้ค่ะจุดสำคัญ ไม่ใช่ใต้รังจักแร้นะคะ คือตรงหน้า ตรงช่องนี้นะคะ ทาบอดี้โลชั่นทาบอดี้บอดี้โลชั่นไม่ได้ไม่ใช่เป็นจักแร้นะคะตรงนี้นะคะหรือต่อมน้ำเหลืองจุดชีพจรต่อมน้ำเหลืองนะคะตรงนี้นะคะก็จึ๊บจึ๊บนะคะ ใส่น้ำหอมลงไป แล้วก็ใส่เสื้อผ้าค่ะ อ้าวไม่ใช่เขาฉีดน้ำหอมที่เสื้อผ้าเหรอคะแม่ไอ ก็แล้วแต่นะคะคุณจะทำอย่างนั้นก็ได้แต่คำแนะนำของแม่ไอก็คือทาที่ตัวเราแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้านะคะน้ำหอมที่ดีเมื่อนึกภาพดูนะคะว่าเมื่อเราใส่น้ำหอมลงไปแล้วแล้วเราเสื้อผ้าลง กลิ่นก็จะติดตัวเราค่ะ มันจะทำให้เป็นคำตอบว่าน้ำหอมของคุณที่คุณใช้เนี่ยเพื่อตัวคุณคุณรู้สึกสดชื่นคุณรู้สึกมีพลังคุณรู้สึก ปลอดโปร่งนะคะน้ำหอมแต่ละชนิดเนี่ยกลิ่นแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน คุณรู้สึกเช่นนั้นแล้วนะคะ คุณไม่เอาไปรบกวนคนอื่นค่ะ คุณมาพรมเสื้อผ้า ในเมื่อเขาติดเสื้อผ้าอยู่แล้วเข้าใกล้กันระดับนี้นะคะนั่งกินข้าวด้วยกันมองเห็นหน้ากันก็เป็นกลิ่นอ่อนๆพอแล้ว นะคะพอแล้ว แต่บางคนเดินเดินเข้าเดินผ่านเราเนี่ยนะคะกลิ่นนี้แบบ ติดจมูกเลยอันนั้นแล้วแต่รสนิยมนะคะคุณจะทาอีกก็ได้ นะคะคุณจะทาที่คุณจะฉีดที่เสื้อผ้าอีกก็ได้นะคะ วันนี้เอาเคล็ดลับนี้มาฝากเพื่อว่า ตัวเราเอง เราดูแลตัวเองให้ดีแล้วเราจะเป็นหมอนวดที่ดูแลลูกค้าได้ดี เพราะว่า กลิ่นก็เป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน นะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ ข้อความนี้ดีคอนเทนต์นี้ดีนะคะกดไลค์ให้แม่อายเป็นกำลังใจ ข้อความนี้ดีอันอ่า เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนแชร์ไปให้เพื่อนนะคะหรือว่าไม่ทันได้ฟังก็ กด follow เอาไว้นะคะแล้วเจอกันอีกค่ะ